สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับด้วยนะคะ วันนี้อยู่กันที่มาจองเว2นะคะ มีเครดิตมา 500 บาทนะ เดี๋ยววันนี้จะมาปั่นมาจองเวดูเนาะ เคยเล่นแล้วแล้วก็เลิกเล่นไปสักพักหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าตอนนี้กระแสมันกลับมาละ มันเริ่มแบบว่ากลับมาฮิตอีกรอบหนึ่งก็เลยมา ลองดูอีกสักครั้งนะคะ เกมใน PG ไม่มีเก่าอยู่แล้วอะโอ้ คือเป็นเกมที่ออกนานแล้วไม่ใช่ว่าไม่แตกแล้วนะ ไม่ใช่ว่ามันจะแตกแค่เกมใหม่ๆที่เพิ่งออกนะ เกมที่ออกนานแล้วก็แตกดีเหมือนกันนะ เขาว่ากันมาก็เราก็มาลองพิสูจน์ดูนะคะว่าเกมเก่ายังจะแตกดีอยู่ไหม เราเล่นกันอยู่ที่ bet ละ 12 บาทนะคะ เดี๋ยวลองเล่น bet นี้ดูก่อนแล้วค่อยแบบว่าปรับขึ้นหรือว่าปรับลงต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะ รอบนี้มีลุ้นเข้า free spin ไหม ได้ไหม อีกตัวหนึ่งมันบังอยู่ เอ้ย มาแล้วเรียบร้อย scatter เข้าแล้วเรียบร้อยค่ะนึกว่าจะไม่เข้าแหละ คือแบบว่ามันก็แตกเรื่อยๆด้วยอ่ะ คือได้ทั้งแบบว่า big win ได้ทั้ง scatter ด้วยนะคะ มาแพ็คคู่เลย นี่ mega win เข้านะคะ ไม่ธรรมดา mega win มา 554 บาท สวยๆ เรามาดู free spin มาจองเวกันเลยค่ะ 10 รอบนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยไหม ไม่เยอะเท่าที่ควรอ่ะ ไม่เท่าไหร่อ่ะ ได้มา106 บาท โอ้ย น้อยไปหน่อยอ่ะ เดี๋ยวขอหมุนต่อแล้วกันนะคะ เดี๋ยวลองปรับ bet ด้วยนะคะ รอบนี้เล่นกันอยู่ที่ bet 16 บาทค่ะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ มันอยู่แบบ มันอยู่เหลือบบนน่ะ โอ้โห scatter มาแล้วนะ แต่อยู่เหลือบบนน่ะ เสียดายอ่ะ มันอยู่เหลือบบนเห็นไหม 2 อันบนสุด โอ้ย มันแบบไม่ไหลลงมานะ เอาละรอบนี้มีลุ้นไหมล่ะ จะเข้าปะ เรียบร้อย เข้าไปอีกหนึ่งนะคะ free spin นะคะ รอบนี้หวังว่าจะไม่แบบเสียใจนะ ขอคุ้มๆนะเปิดมาถึง big win เลยนะคะ น่าจะดีอ่ะ ดูลาดราวแล้ว โอเคเลยแหละ 417 บาทค่ะ ดีแหละ ดูกันต่อนะคะ ไว้มาจ้า ไว้มาแค่1อันเองนะ แต่ว่าได้ตั้ง 65 บาทเนี่ย ดีอ่ะรอบนี้ก็ดูได้เยอะอ่ะ 320 แล้ว โอ้โห ไว้มา 1 2 3 4 ไว้มา 4 ตัว big win ก็เข้าไปเลยสิคะ จะรออะไร 598 บาท แจ่มโบะมากแม่ ได้จริงอะไรจริง เข้าจริงอะไรจริงนะคะรอบนี้มีไว้มาก็คือสบายใจอ่ะ แตกแน่นอน หนึ่งรอบสุดท้ายป่ะ มาดูกันว่าเราจะสะสมไปได้เท่าไหร่ 1,259 บาทจ้า ใครสนใจอยากเล่นก็แอด ID Line หรือว่าคลิกลิงก์ไลน์มาได้เลยกับมาจองเว 2 นะคะ สมัครวันนี้มีสูตรให้ฟรี กลุ่มนำเล่นให้ฟรี แล้วก็มี bonus time ฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ติดตามช่องด้วย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ